ครับขอสวัสดีนะครับ พี่น้องนะครับ ชาว YouTube ที่เคารพรักนะครับ โอ้วันนี้นะครับแย่แล้วนะครับ เจ้า NKR นะครับร้อยคันนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่านะครับน้ำมันตันนะครับ น่าจะเป็นผมดูแล้วนะครับ นะครับ น่าจะเป็นที่ นะครับถังสกปรก นะครับ เพราะว่านะครับดู ลักษณะ นะครับ ไปลุยนะครับ น่าจะไปลุย ไปลุยไอ ยางมะตอยนะครับ นี่ ขอบนะครับ เจ้า NKR คันนี้ลอยแรงนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่านะครับ น้ำมันตันนะครับ น้ำมันตันนะครับ ถังน่าจะสกปรกนะครับ เดี๋ยวพาไปเปิดดูถังน้ำมันนะครับ ดูลักษณะไปแล้วนะครับอู้ นะครับเจ้า NKR ร้อยคันนี้นะครับ เครื่องนะครับอู้อย่างสวยนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ จะเยิ้มฝานี้ หน่อยเดียวนะครับ อู้ นะครับ เครื่องสะอาดนะครับ เครื่องคันนี้ เครื่องสะอาดมากๆนะครับ เครื่องใสกิ๊กเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ปัญหาของเจ้า NKR คันนี้ว่า นะครับ เป็นไงถึงว่าน้ำมันตันนะครับ ดูจากสาเหตุนะครับ รู้แล้วนะครับ เพราะว่านะครับ เห็นคราบนะครับยางมะตอยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนะครับ คราบยางมะตอยที่กระเด็นมานะครับ นะครับ พวกดินนะครับ พวกดิน พวกนะครับ เศษ นะครับเศษสนิมนะครับ ในถังแต่ส่วนมากนะครับ เห็นเห็นได้ว่า รู้แล้วปัญหาว่ายังไง เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ ให้ช่องนะครับ YouTube นะครับทองเพชรคูปตาช้าง นะครับ ด้วยนะครับผมอ่ะเรามาดูนะครับ เป็นไงนะครับนี่ มาดูนะครับ สภาพถังก็ ยังที่สวยอยู่นะครับ สภาพถัง เดี๋ยวผมมองไปแล้วนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมนะครับ เห็นตัวจาระบีนี่ไอ้ยางปะตอยนี่ไหมครับนะ มันจะนะครับ นี่ นี่เห็นไหมนี่นะครับ มันจะมาเกาะนะครับ แถวผ้านี่ เวลาเราเปิดผ้าออก เศษนี้นะครับ อาจจะเข้าไปในถัง นะครับ ดูที่น้ำมันผมถ่ายออกมานะครับ เป็นจุดสีดำนะครับ นี่ น้ำมันนะครับ น้ำมันในถังเป็นจุดสีดำ นะครับ มีทั้งหินนะครับมีทั้งหิน นะครับ เยอะมากๆนะครับนี่ นี่ สาเหตุนะครับน่าจะมานี่เห็นไหมครับ จระบีนะครับหรือเรียกว่ายางประตอยนะครับ น่าจะเข้าไปตันนะครับแถว สายน้ำมันนะครับ หรือว่าสายนี่ครับเห็นไหม นะครับ อาจจะเป็นการดูดและดันขึ้นมาไม่ได้นะครับ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำการล้างนะครับเจ้าถังน้ำมัน เอ็น เค อาร์ ของเรานะครับ ให้แล้วเสร็จนะครับ อ่ะนะครับก็นะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เอานะครับปัญหา มาบอกต่อนะครับเพื่อจะได้แก้ไขกันต่อไป นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ